สวัสดีครับคุณผู้ชมครับใครๆก็เข้าครัวและผมโป้งวันนี้กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเรายังคงอยู่ในช่วงเมนูรสไทยนะครับแต่ว่าปออกเป็นอารมณ์ฟิวชั่นและทำได้ง่ายมากนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่เมืองไทยนะครับหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับขอเพียงมี ingredient หรือว่าส่วนผสมหลักๆของเรานะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันโดยเฉพาะ ว่า เขาเรียกอะไรวัตถุดิบหลักนะครับส่วนผสมหลักของเราในในตอนที่ที่อยู่ติดติดกันช่วงนี้ผมจะพยายามใช้พวก เครื่องสำเร็จรูปนะฮะมันก็จะง่ายสำหรับคุณผู้ชมด้วยนะครับเวลาปรุงก็จะได้ย่นเวลาวันนี้ที่ผมจะทำนะครับคือ Striploin ซอสพะแนงอ่าฟังดู น่าสนใจไหมนะครับแต่ผมจะบอกว่ามันทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับส่วนผสมตามนี้เลยครับเช็คดูก่อน โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกแน่นอนผมมีเนื้อ striploin นะครับก็จริงๆมันก็คือประมาณสันนอกแหละทีนี้คุณภาพของเนื้อคุณผู้ชมก็ไปเลือกเอาแล้วกันนะครับหรือคุณผู้ชมจะใช้เป็นเนื้อเอ่อ เป็น cutting แบบนิวยอร์กไปเลยก็ได้จะใช้เป็นโคขุนใช้เป็นเนื้อออสเตรเลียแล้วแต่กำลังทรัพย์คุณผู้ชมแล้วกันถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้ชมที่ชมอยู่ที่ต่างประเทศนะฮะก็คงจะโชคดีหน่อยเพราะว่าเนื้อคุณภาพดีมากราคาก็ถูกกว่าบ้านเรานะครับอ่ะหลักๆคือเนื้อนะครับผมมี พริกสดนะเป็นพริกแดงสดเลยเรามาเสริมสีแล้วก็เพิ่มกลิ่นและรสชาติให้กับจานนี้ของเรานะครับผมมีใบมะ ใบมะกรูดนะครับมี มันฝรั่งลูกเล็กนะฮะที่ผมเอาไปต้มมาเรียบร้อยแล้วนะพร้อมเอามาปรุงต่อได้ผมมีถั่วแขกนะครับหั่นแฉลบนิดนึงให้มันดูดีแล้วก็เวลาปรุงรสเนี่ยมันจะเข้าเข้าเนื้อเข้าซึมได้ง่ายนะครับและอันนี้ครับที่เด็ดครับผมมี ซอสจะบอกว่าซอสหรอไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็น แกงพะแนงอ่าเป็นน้ำแกงพะแนงปรุงสำเร็จนะครับมันก็ซื้อได้มันมันแพ็คใส่กล่องมาเลยคุณผู้ชมก็ไปหาเอานะครับแต่จะทำให้จานนี้ดูรสดั้งเดิมนิดนึงก็คือเราก็ต้องมีกะทิด้วยคุณผู้ชมนี่กะทิก็กะทิกล่องอยู่ดี <laughs> แต่พยายามทำให้ง่ายครับจริงๆแล้วมัน ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ค่อนข้างจะเป็นมืออาชีพมาดูอาจจะทำคิ้วขมวดนิดนึงก็ก็อยากให้เข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับผม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเตรียมกระทะผมพร้อมแล้วก็เป็นกระทะเทฟลอนแบนๆธรรมดานะครับตั้งไฟให้ร้อนจัดโดยที่ยังไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรเลยทีนี้เรามาเตรียม striploin กันดีกว่านะครับผมจะปรุงด้วยเกลือ นะครับทั้งสองด้านเหมือนเราทำสเต็กอะคุณผู้ชมอ่าเกลือครับพริกไทยครับ ผมใช้พริกไทยดำนะฮะใช้หยาบๆเลยนะครับเกลือพริกไทยแล้วทีนี้ผมจะ โรยน้ำมันไม่ให้โรยเดี๋ยวเทลงไปเลยเนี่ยน้ำมันมะกอกนะผมเร่งกระทะขึ้นมาอีกแป๊บหนึ่ง ทีแรกมันร้อนจัดผมหรี่ไปแล้วเพราะเดี๋ยวกระทะจะไหม้เกินไป ผมเอาน้ำมันมะกอกทาทั้งสองด้านของเนื้อผมนะครับแทนที่ผมจะเท ลงไป บนกระทะไม่ผมไม่เอาผมจะทาที่เนื้อนะครับเพื่อที่ กระทะผมจะได้ไม่ไหม้เพราะถ้าเราเทน้ำมันมะกอกลงไปกระทะมันจะไหม้นะฮะทีนี้จุดเดือดมันก็จะเพิ่มขึ้น นะโอเคเอาเนื้อเบี้ยวเลย โอเคครับตอนนี้กระทะร้อนจัดเนื้อ ชุ่มไปด้วยน้ำมันมะกอกและ รสชาติที่เราปรุงลงไปนะฮะแล้วก็ ลงไปเลยคุณผู้ชม ผมจะย่างไฟร้อนจัดอย่างเงี้ย ด้านละประมาณสองนาทีนะครับผมพยายามจะให้มันออกมาเป็นมีเดียมแรร์คุณผู้ชมนะครับด้านละสองนาทีเราจะไม่กลับไปกลับมานะครับโอเคดังนั้นเดี๋ยวผมย่างเสร็จพลิกเนื้อยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูพร้อมกันไปเลยตอนนี้ขอเวลาย่างเนื้อกันครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมเอาเนื้อผมขึ้นมาพักแล้วนะฮะทิ้งไว้ประมาณสองนาทีสามนาทีก็แล้วแต่นะครับเราจะผัดเครื่องเคียงอย่างอื่นต่อนะครับก่อนอื่นผมลง ถั่วผมลงไปเลยนะครับในกระทะเดียวกัน ผมก็มี มันฝรั่งลูกเล็กผ่าครึ่งนี่เสียลงไปเลยเพิ่มน้ำมันมะกอกลงไปอีกนิดนึง นะครับปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยครับ โอเคให้เขาได้สี ผมจะใช้กระทะเดียวกันเนี่ยแหละปรุงไปเลย ดังนั้นสิ่งที่คุณผู้ชมต้องระวังก็คืออย่าให้ไหม้เด็ดขาดนะครับ เพราะถ้ามันไหม้ขึ้นมา รสชาติก็เสียไปเลยเหมือนกัน โอเค เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมพอได้ที่แล้วปุ๊บผมก็จะออกไปพักแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำซอสตรงนี้ต่อ โอเคครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ที่กระทะใบเดิมผมใช้ไฟอ่อนนะครับลง เจ้า น้ำแกงพะแนงมาทำซอสนะครับ นี่ เอารสชาติ ทั้งหมด ที่อยู่ในกระทะลงมานะครับ คุณผู้ชมก็ปรุงชิมรสด้วยนะครับคือรสชาติของเนื้อรสชาติของผักทุกอย่างที่มันอยู่ในกระทะเนี่ยมันก็จะรวมไปอยู่ในนี้ด้วย คือจริงๆแล้วมันก็คือน้ำล้างกระทะนั่นเอง <laughs> แต่มันเป็นเทคนิคที่เขาใช้กันคุณผู้ชมอย่าตกใจนะครับ อ่า เราต้องปรุงชิมรสนิดนึง อืมรสชาติค่อนข้างจัดจ้านนะผมเพิ่ม จะได้ข้นขึ้นมาหน่อย อืม นี่แหละครับซอสของเรา เคี่ยวนานก็ข้นนะครับผมจะให้รสชาติเข้มข้นขึ้นนิดหนึ่งผมใช้เกลือจูน นิดหน่อย นะครับ พริกไทยดำ โอเค เคี่ยวไปให้งวดอย่างที่คุณผู้ชมพอใจนะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาจัดจานกันดีกว่ามาตามผมมาเลย โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวผมจะจัดจานแล้วผมตั้งใจจะให้มันดูเป็นเหมือนแบบ ชามแกงเวลาเราทานแกงพะแนงนะครับแต่ว่ามันเป็นสเต็กดังนั้น อย่างแรกเลยคุณผู้ชม ผมจะลงซอส ลงไปก่อนเลยที่ก้นอ่า อึ๊บนิดนึง ผมจะดึงขึ้นมาให้มันเลอะทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะ ลงไปประมาณนี้ นะครับ อืม ทีนี้เนื้อเนี่ยผมพักไว้แล้วนะฮะแต่ว่ามันเป็นไฮไลท์เอาไว้ทีหลังผมจะขออนุญาต ลงเครื่องเคียงอ่า คือ มันนะครับแล้วก็ พวก ถั่วของผมเนี่ยทานคู่ไป นะครับผมอยากให้มันเป็นจานสเต็กที่มีอารมณ์แบบ บ้านๆวัดๆหน่อยอ่ะเพราะเราอาหารไทยส่วนใหญ่อาหารแนวเนี้ยเราก็ทำไปถวายพระเวลามีงานบุญงานบ้านงานบุญอ่ะโอเคทีนี้ สเต็กเนี่ยผมจะหั่นเสิร์ฟขึ้นมาเป็นคล้ายๆไอไอ Uno Stacker คุณผู้ชมนะก็ ตอนนี้น่าจะ cooking ได้ที่และเนื้อนี่เป็นเนื้อ ในบ้านเรานะครับดังนั้นอาจจะ ไม่หรูหราเท่าไหร่แต่ว่าอย่าดูถูกเนื้อโคขุนนะ ได้อยู่อ่ะอันนี้ออกเป็น มีเดียมมีเดียมหน่อย อืม อืม หนึ่งสองสามสี่ห้า หก นี่ตัดหัวท้ายหน่อย โอเค ออกมีเดียม อึ๊บ นี่หนึ่ง อืม อืม โอ้โหเนื้อมันไม่เท่ากันคุณผู้ชม เอาไงดี ไม่เร็วไม่เร็ว เอาด้านสวยๆอย่างนี้ดีกว่าเออ เออค่อยดูใช่หน่อยนะครับ ข้างบนผมจะใช้พริกสด ประมาณนี้ทีนี้ กะทิกะทิ อ่า คนๆคุณผู้ชมจะไปเคี่ยวให้มันข้นจัดก่อนเลยก็ได้ แต่ผมไม่ซีเรียสผมลงไปเลย ให้มันอืม ราดลงไปตรงกลางชุ่มๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Striploin ซอสพะแนง พร้อมเสิร์ฟนี่หน้าตาดูน่ารับประทานไหมคุณผู้ชม เชิญครับ